อ้าวเราคงจะได้มาเรียนรู้เรื่องสุขภาพกันต่อไป นะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้หลักการ ของพระพุทธเจ้านะบูรณาการมา จนมาเป็นการแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ได้เรียนรู้การวินิจฉัยโรคนะครับจากพฤติกรรมก่อโรค นะวินิจฉัยโรคจากพฤติกรรมก่อโรคแล้วก็การวินิจฉัยโรคจากการเอาร้อนเย็นนะมาสัมผัสมายกต่างๆเมื่อวานนี้ได้เรียนรู้การวินิจฉัยโรคไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้น นะเกี่ยวกับชีวิตของเรา โดยที่มันจะเป็นส่วนประกอบของชีวิตนะ มาเรียนรู้ว่าอะไรเป็นส่วนประกอบของชีวิตเรา นะแล้วส่วนประกอบนั้นประกอบกันมาอย่างไร แล้วจะดำเนินอย่างไรต่อไป นะดำเนินไปอย่างไรด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะมาเรียนรู้ละเอียดขึ้นเพื่อที่จะ เชื่อมต่อไปสู่การปฏิบัติ นะในการดูแลแก้ไขปัญหาสุขภาพนะถ้าเราเข้าใจส่วนประกอบของชีวิตอย่างถ่องแท้ ว่าชีวิตนั้นประกอบมาด้วยอะไรประกอบมาอย่างไรและเป็นไปเป็นมาอย่างไรเป็นมาอย่างไรจะเป็นไปอย่างไร นะครับ ถ้าเรารู้รายละเอียดอันนี้อย่างชัดเจนถ่องแท้เนี่ย จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ รู้วิธีการ เอามา วิธีการต่างๆที่เราจะใช้สิ่งต่างๆนั้นมาปรับสมดุลชีวิตของเราได้แล้วเราจะรู้จักวิธีปรับประยุกต์ต่างๆแต่ถ้าเราไม่รู้อันนี้เนี่ยมันจะปรับประยุกต์ยากมันจะงงนะมันจะงงไก่ตาแตกเลยนะแล้วมันจะกลุ้มใจ นะมันจะกังวลแล้วก็งง แต่ฟังวันนี้เข้าใจนะครับฟังวันนี้เข้าใจแล้วจะงงน้อยลงนะจะ ชัดขึ้นชัดขึ้นนะเราจะชัดขึ้น วันนี้จะพูดถึงชีวิต ที่เกิดมาตามหลัก นิยามห้ากับปฏิจจสมุปบาทที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้นะครับ เอาเรามาดู นิยามห้ากันว่ามีอะไรบ้าง เรียนรู้นิยามห้ากับปฏิจจสมุปบาทให้ดีนะครับ ถ้าเราเข้าใจอันนี้อย่างถ่องแท้ชัดเจนเนี่ย ชีวิตไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยอีกต่อไปการที่เราจะรู้เรื่องสุขภาพอย่างถ่องแท้นั้น เราจะต้องรู้จักนิยามห้าอย่างพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสนิยามห้าอย่างเอาไว้นะครับก็มี อุตุนิยาม พีชนิยาม จิตตนิยาม กัมมนิยาม ธรรมนิยาม นี่คือนิยาม5อย่างในอรรถกถานะ อรรถกถาแปลเล่มที่76หน้าที่81โดยเนื้อหาหลักของนิยาม5ก็คือ อุตุนิยามอันคือ วัตถุและพลังงานที่หมุนวนอยู่ในมหาจักรวาล นะ ก็จะสังเคราะห์กัน นะครับ ดินน้ำลมไฟความร้อนความเย็นแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงคลื่นต่างๆมันจะเกิดการสังเคราะห์กันโดยธรรมชาติด้วยหลักร้อนเย็น เมื่อสังเคราะห์กันแล้วจะเป็นพีชนิยามจะกลายเป็นพืชแล้วสังเคราะห์กันต่อจะเป็นจิตตนิยามกลายเป็นสัตว์แล้วก็พัฒนาต่อไปขึ้นไปเป็นคน แล้วก็มีกรรมนิยามกับมีธรรมนิยาม มีกรรมนิยามคือการกระทำที่ให้ผล ให้ผลต่อชีวิตการกระทำใดลงไปก็จะสั่งสมเป็นวิบากบาปวิบากบุญ ตามนั้นนะครับตามบาปบุญที่ทำแล้วก็จะส่งผลต่อชีวิต จนคนนั้นปฏิบัติ เข้าถึงจุดที่ดีที่สุดในชีวิตเรียกว่าธรรมนิยาม รู้จักใช้กรรมที่ถูกต้องที่สุดจนเกิดสภาพที่สุขที่สุดในชีวิต ดีที่สุดสุขที่สุดในชีวิตเรียกว่าธรรมนิยาม นะ ซึ่งนิยามห้านั้นนะครับ จะพัฒนาเชื่อมต่อกันต่างๆนั้นด้วยหลักปฏิจจสมุปบาท นะเราไปดูหลักปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ธรรมะของท่านนั้นทุกสูตรนั้นนะสามารถสอดร้อยเชื่อมโยงกันได้หมดนะครับไม่มีสูตรใดที่ไม่เชื่อมต่อกันทุกสูตรเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวทั้งหมดหลักปฏิจจสมุปบาท ในพระไตรปิฎกเล่มที่4ข้อที่1นะที่ท่านพูดถึงท่านตรัสถึงกองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้นะเรามาดูความเป็นไปว่าชีวิตเกิดมาแล้วมันจะเป็นทุกข์อย่างไรนะ มันมีสุขลวงมีทุกข์จริงอย่างไรก็ว่ากันไป ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจะมี2เวอร์ชัน มีสองมิติ มิติแรกนี่ปฏิจจสมุปบาทในมิติที่เกิดมาเป็นชีวิตแล้ว ก็มีสมดุลร้อนเย็นนั้นเข้ามาควบคุมความเป็นไปของชีวิตเข้ามามีผล มีอิทธิพลนี่คือมิติแรกที่เราจะอธิบายกัน ส่วนมิติที่สองนั้นจะเป็นมิติของการเกิด จิตวิญญาณที่เป็นรากเหง้า ของทุกข์ทั้งปวง นะเป็นเชื้อโรคร้ายที่ทำให้เกิดภัยร้ายทุกอย่างนะก็คือเชื้อของกิเลสนั่นเอง นะมิติที่สองนั้นเราจะพูดทีหลัง นะครับตอนนี้เราจะพูดมิติแรกก่อนเพื่อให้พี่น้องนั้นได้เข้าใจการเกิดมาเป็นชีวิต นะเราเข้าใจมิติแรกก่อนและมิติที่สองนั้น วันหน้าเราจะเรียนกันอยู่แล้วนะครับ ให้สมบูรณ์ทั้งสองมิติในเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเรา ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นการอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเป็นไปตามลำดับนะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี เพราะอวิชชาจึงมีสังขารสังขารจึงมีวิญญาณวิญญาณจึงมีนามรูป นามรูปจึงมีสลายตนะ สลายตนะจึงมีผัสสะผัสสะจึงมีเวทนาเวทนาจึงมีตัณหาตัณหาจึงมีอุปาทาน อุปาทานจึงมีภพภพจึงมีชาติ ชาติจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส กองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้ ฟังเสร็จปุ๊บก็มึนหัวปุ๊บทันทีเลยเหมือนกันนะ นะงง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  มึนหัวนะ อ้าวเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะให้หายมึนหัวทีนี้ นะอ้าวมาไขรหัสตรงนี้กันพระพุทธเจ้าตรัสอันนี้ นะนั่น สภาพความเป็นจริงแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เพราะอวิชชาจึงมีสังขาร สังขารนั้นแปลว่าอะไร สังขารแปลว่าการปรุงการสร้างการรวมการสังเคราะห์ การผสมผสานอันนี้เรียกว่าสังขาร สังขารคือการผสมผสานการสร้างการรวมการปรุงการสังเคราะห์ อย่างร่างกายของเราเนี่ยเกิดจากการรวมของดินน้ำลมไฟ นะเขาก็เรียกว่าสังขารนะ ไม้เนี่ยก็เรียกว่าสังขารมันก็มีธาตุนั้นธาตุนี้มารวมกันนะครับ อะไรอะไรที่มันมารวมกันนะเรียกว่าสังขารหมดนั่นแหละนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เรียกสังขาร นะร่างกายเราก็เรียกสังขารสังขารคือการรวมการปรุงการสร้าง นะ เพราะอวิชชาจึงเกิดสังขาร อวิชชาของอะไร อวิชชาของธรรมชาตินะอวิชชาของอุตุ อุตุคือวัตถุและพลังงาน ที่หมุนวนอยู่ในมหาจักรวาล นะพลังงานความร้อนความเย็นแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงคลื่นดินน้ำลมไฟอันนี้ก็คืออุตุ นะครับ อุตุนั้นจะเคลื่อนสังเคราะห์กันคือสังขารนี่แหละ สังขารคือการผสมผสานการรวมการสังเคราะห์กัน นะสร้างเป็นธาตุใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยหลัก ร้อนเย็น อุตุก็จะสังเคราะห์กันด้วยหลักร้อนเย็น นะครับ เป็นยังไงหลักร้อนเย็นของอุตุอย่างเช่นเรามีแก้วน้ำร้อน เราเอาน้ำเย็นไปเทใส่น้ำเย็นไปเทใส่ร้อนจะเป็นยังไง ก็จะอุ่นขึ้นใช่ไหม ทำไมน้ำจึงอุ่น น้ำร้อนกับน้ำเย็นเอามาผสมกันทำไมจึงอุ่น ฮะ เพราะความร้อนความเย็นเขาถ่ายเทผสมผสานกันใช่ไหมเขาผสมผสานกันเขาสังเคราะห์กัน กลายเป็นอันใหม่ใช่ไหม กลายเป็นอันใหม่นะไม่ใช่อันเก่านะ น้ำเดิมอ่ะมันร้อน อีกน้ำอีกอันหนึ่งเดิมนะอันมันเย็นใช่ไหมพอมารวมกันปุ๊บกลายเป็นน้ำอุ่นใช่ไหมกลายเป็นธาตุใหม่กลายเป็นสิ่งใหม่ที่มีคุณสมบัติใหม่ เกิดจากความร้อนความเย็นเคลื่อนสังเคราะห์กันผสมผสานกันเคลื่อนผสมผสานรวมกันแล้วก็ถ่ายเทพลังงานแก่กันและกันนี่แหละมันเป็นการผสมผสานอย่างนี้แหละ เป็นอยู่อย่างนี้ตราบโลกแตก มีไหมวันไหนที่เทน้ำร้อนใส่น้ำเย็นแล้วมันจะไม่อุ่นมีไหม ไม่มีหรอกใช่ไหมมันก็จะอุ่นทุกวันแหละ มันเป็นกฎของพลังงานอย่างเงี้ยนะครับว่าความร้อนความเย็นจะเคลื่อนเข้าหากันแล้วก็ผสมผสานกัน นี่เป็นกฎของพลังงานเป็นธรรมชาติกฎของธรรมชาติ และเมื่อธรรมชาติมีการสังเคราะห์แบบนี้แหละ จึงทำให้โดยธรรมชาติแล้วพลังงานร้อนและเย็นนั้นจะเคลื่อนเข้าหากันแล้วก็ทำความสมดุลกันจะว่าไปจริงๆเขาทำความสมดุลกันการผสมผสานสุดท้ายมันเกลี่ยมเท่ากันใช่ไหมสมดุลกันเขาทำความสมดุลกัน นะผสมผสานเกลี่ยจนเท่ากันตลอดเวลานี่คือสัจจะ และเมื่อสัจจะเป็นเช่นนี้ จึงทำให้พลังงานร้อนเย็นต่างๆนั้นเคลื่อนเข้าหากันตลอดแล้วก็เกิดการรวมกันสังเคราะห์กันตลอด และทำให้อากาศเนี่ยในอากาศเนี่ย นะมีวัตถุ ในอากาศนั้นมีธาตุต่างๆเช่นออกซิเจนคาร์บอนไฮโดรเจนเป็นต้นนะครับและธาตุอื่นๆอยู่ในอากาศเยอะแยะไปหมด แล้วธาตุเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าเขามีพลังงานไม่เท่ากัน นักวิทยาศาสตร์ได้วัดพลังงานของธาตุแต่ละธาตุออกมาแล้วว่ามันไม่เท่ากันก็คือมีความร้อนไม่เท่ากัน เมื่อไม่เท่ากันทำให้เขาเคลื่อนเข้าหากันตลอดเคลื่อนเข้าหากันแล้วก็เกิดการรวมกันสังเคราะห์กันแล้วก็กลายเป็นธาตุใหม่เรื่อยๆ อย่างเช่นลมเกิดจากอะไร ลมที่พัดทุกวันนี้เกิดจากอะไร ความร้อนความเย็นที่ไม่เท่ากันนะครับลมเกิดจากอากาศร้อนกับอากาศเย็นที่ไม่เท่ากันเคลื่อนเข้าหากัน แล้วก็ พอเคลื่อนเข้าหากันปุ๊บมันก็ เกิดเป็นลมอ่ะมันก็เคลื่อนอ่ะนะไม่รู้จะตอบไงมันก็เป็นลมขึ้นมา อย่างเราพัดตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าในอากาศมันมีตัวอยู่นะมันมีตัวอากาศอยู่เนี่ย มันจะมีตัวอากาศอยู่มันมีตัวอยู่เรามองไม่เห็นก็จริงแต่มันมีตัวอยู่ พอเขาเคลื่อนเข้าหากันเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นลมเพราะว่าอากาศมันเคลื่อน ก็คือลมใช่ไหมลมที่เคลื่อนก็คืออากาศที่เคลื่อนก็จะเป็นลม ความร้อนเย็นเคลื่อนเข้าสังเคราะห์กันเพื่อจะเกลี่ยกันนะครับนั่นเป็นสัจจะเพื่อที่จะผสมผสานกันนะทำความสมดุลกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ถ้าเขาเคลื่อนเอา ไฮโดรเจน2ตัว มารวมกับออกซิเจน1ตัวเนี่ยลมนี่แหละเคลื่อนเอาอากาศเอาไฮโดรเจน2ตัวมารวมกับออกซิเจน1ตัวจะเป็นอะไร กลายเป็นน้ำนะครับ คนเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะไม่สงสัย แต่คนไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มามึนหัวตึ๊บ น้ำอะไรน้ำมันรวมอะไรของมัน <laughs> ก็เห็นแต่น้ำอยู่ในโอ่งนี่แหละนะน้ำอยู่ในสระเนี่ยมันอะไรไฮโดรเจน2ตัวรวมกับออกซิเจน1ตัวจะกลายเป็นน้ำ เป็นอย่างนี้ครับเหมือนกับเราขับรถไป อากาศมันหนาวเย็นมากเราปิดแอร์เลยอยู่ในรถปิดแอร์เลย พอปิดแอร์ปุ๊บอีกสักพักจะเป็นยังไงในกระจก จะเห็นฝ้าใช่ไหม ฝ้านี่เป็นอะไรเป็นลมหรือเป็นน้ำ เป็นน้ำใช่ไหมฝ้าไปจับดูเลยเป็นน้ำเปียกๆเลยใช่ไหม เกิดจากอะไร เกิดจากความเย็นที่อยู่ข้างนอกอากาศเย็นที่อยู่ข้างนอกเคลื่อนมารวมกับอากาศร้อนที่อยู่ข้างในเนี่ยพลังงานเนี่ยร้อนเย็นเนี่ยมันเคลื่อนสังเคราะห์กัน พอมันเคลื่อนสังเคราะห์กันนะทำให้นั่นแหละนะครับทำให้เกิดฝ้าขึ้น นะความพลังงานความร้อนความเย็นเคลื่อนสังเคราะห์กันก็จะเอาธาตุต่างๆนั้นเคลื่อนรวมกันไปด้วยทำให้เกิดการเคลื่อนรวมของไฮโดรเจน2ตัวรวมกับออกซิเจน1ตัวเกิดเป็นน้ำขึ้นมา เป็นฝ้าขึ้นมา นี่คือสัจจะนะ จะได้รู้ว่าน้ำมาจากไหน <laughs> น้ำมาจากอากาศมันเคลื่อนรวมกันแล้วกลายเป็นน้ำอากาศร้อนเย็นนี่ไม่เท่ากันก็เคลื่อนรวมกันกลายเป็นน้ำ จากเคลื่อนรวมกันกลายเป็นน้ำแล้วเนี่ยถ้าเขาเคลื่อนเอา ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมโบรอนสังกะสี นะ เคลื่อนเอาธาตุเหล่านี้มารวมกันจะเป็นอะไร กลายเป็นดินเป็นปุ๋ย เคยเห็นกระสอบปุ๋ยไหมที่ชาวบ้านก็เอาไปทำเกษตรอะ NPK เคยเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยเป็นเม็ดๆอย่างนั้นนะ <laughs> เป็นเม็ดๆอย่างนั้นแหละนะหรือธาตุอื่นๆมารวมกันมันก็จะเป็นดินนะครับเป็นปุ๋ยเป็นดินเป็นหิน นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า ธาตุต่างๆที่มารวมกันที่แตกต่างไปเรื่อยๆนี่แหละรวมกันด้วยธาตุที่แตกต่างกันนั้นก็จะเกิดธาตุใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆที่แตกต่างกันไป นะก็จะเกิดหินเกิดดินต่างๆ เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆตกลงดิน น้ำลมเกิดจากอะไร เกิดจากไฟ เกิดจากความร้อนความเย็นที่ไม่เท่ากัน เคลื่อนสังเคราะห์กันดินน้ำลมเกิดจากไฟเกิดจากร้อนเย็นที่ไม่เท่ากันเคลื่อนสังเคราะห์กัน นะครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบนะครับว่าวัตถุต่างๆเมื่อแตกสลายทั้งหมดจะกลายเป็นพลังงานไม่เหลือตัวตนเลยแล้วพลังงานมารวมกันจะเป็นวัตถุตอนนี้นักฟิสิกส์พบว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับมันก็จะเกิดการรวมการสลายกันอยู่อย่างนี้ การสลายเป็นยังไงบางทีสมมติการสลายเนี่ยมันจะสลายยังไง อันนี้การรวมนะรวมแล้วเกิดธาตุใหม่ส่วนการสลายเป็นยังไง การสลายนี่เป็นพลังงานเนี่ยอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยสลายเนี่ย ไฟไหม้หม้อข้าว เคยเห็นไฟไหม้หม้อข้าวไหม ไฟไหม้หม้อข้าวต้มหรือต้มยำทำแกงอะไรก็แล้วแต่นะไฟไหม้แล้วเทน้ำใส่ตอนไฟไหม้จนน้ำมันแห้งหมดแล้วนะเราเทน้ำใส่เป็นไง ผุเลยใช่ไหมฟูขึ้นมาเลยว่ามันจะควันขโมงโฉงเฉงขึ้นมาเลยเสร็จแล้วก่อนไหมตรงนั้นอ่ะ ก่อนทำไมจึงก่อน เพราะความร้อนเย็นที่ไม่เท่ากันอ่ะเคลื่อนเข้าหากันแต่มันต่างขั้วกันมากมันเคลื่อนแรงอ่ะ พอเคลื่อนแรงปุ๊บมันก็กระทบกันแรงใช่ไหมพลังงานกระทบกันแรงก็แตกสลายเลยเป็นสัจจะอยู่อย่างนั้นนี่คือการแตกสลาย มันก็จะแตกสลายเป็นพลังงานออกไปตัวที่แตกสลายก็กลายเป็นพลังงานเสร็จแล้วถ้ารวมกันด้วยความร้อนด้วยต่างๆที่มันพอเหมาะด้วยองค์ประกอบที่พอเหมาะไม่แรงเกินไปอ่ะรวมกันด้วย เรียกว่าความเร็วที่พอเหมาะต่างๆอ่ะนะไม่ได้กระแทกกันแรงอ่ะ เกินไปถ้ารวมกันด้วยองค์ประกอบที่พอเหมาะก็กลายเป็นตัวตนขึ้นมา แต่ถ้ากระแทกกันแรงกันไปพังนี่เท่านี้นะครับมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นการรวมหรือการรวมการสร้างการเกิดกับการแตกสลายนั้นก็เกิดจากร้อนเย็นทั้งนั้นแหละ เป็นการแตกสลาย นะครับเป็นอยู่อย่างนี้ แม้แต่เอาไฟไปเผาฟืนยังเป็นขี้เถ้าเลยใช่ไหมเพราะไฟมันร้อนมากฟืนมันไม่ได้ร้อนเหมือนไฟใช่ไหมมันก็ความร้อนความเย็นที่ไม่เท่ากันมันเคลื่อนสังเคราะห์กันปุ๊บก็พังเลย นะครับ มันเคลื่อนสังเคราะห์กันมันก็พังเลยอุณหภูมิมันต่างกันมากมันพัง เป็นอย่างนั้น นะ โอเคนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าตกลงดินน้ำลมเกิดจากไฟ ดินน้ำลมก็คือส่วนประกอบของโลกแล้วก็มีไฟเกิดจากพลังงานร้อนเย็น เคลื่อนสังเคราะห์กันอยู่อย่างนี้นี่คือจุดกำเนิดของโลกและมหาจักรวาล นี่อธิบายจุดกำเนิดของมหาจักรวาลนะมหาจักรวาลเขาก็เกิดอยู่อย่างเงี้ยเคลื่อนสังเคราะห์กันด้วยพลังงานพวกนี้ จุดกำเนิดของมหาจักรวาลก็เกิดมาจากร้อนเย็น ร้อนเย็นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมันเกิดของมหาจักรวาลเลย ในช่วงแรกๆของการเกิดโลกเนี่ยความนักวิทยาศาสตร์ได้บอกว่าโลกเกิดมาจากกลุ่มก๊าซนักวิทยาศาสตร์ว่างั้นนะเกิดมาจากกลุ่มก๊าซนี่แหละกลุ่มก๊าซมันก็มีความร้อนเย็นไม่เท่ากัน ที่อยู่รวมกันควบแน่นกันแล้วมันก็ต้องเคลื่อนสังเคราะห์กันด้วยหลักร้อนเย็น พอมันรวมกันมาเรื่อยๆมันก็เป็นของเหลวเป็นนู่นเป็นนี่โดยเฉพาะความร้อนเย็นที่ต่างขั้วกันมากๆรวมกันแล้วมันยังไม่ทันเย็นลงก็กลายเป็นเนบูรากลายเป็นลาวาเคยได้ยินไหม ลาวาเคยได้ยินไหมลาวาเนี่ยไม่กี่วันเขาบอกภูเขาไฟระเบิด3ลูกที่ไหนไม่รู้ ใช่ไหม ไม่ได้ดูข่าวใช่ไหมงงเหมือนกันไม่รู้ที่ไหน แต่เอาเถอะทุกครั้งที่ภูเขาไฟระเบิดคนอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้หรอกร้อนจะตายตรงนั้นน่ะเป็นของเหลวที่ร้อนมากเลย ในขณะที่โลกรวมกันเป็นเนบูราเป็นลาวานั้นจะไม่มีชีวิตใดอยู่ได้ นะในขณะที่เขายังเป็นกลุ่มก๊าซอยู่ยังรวมกันอยู่นั้น ในขณะที่เป็นเนบูราเป็นลาวาเนี่ยมันร้อนมากไม่มีใครอยู่ได้หรอกความร้อนยังมากเลยร้อนเย็นยังสังเคราะห์กันแล้วมันยังเย็นไม่ถึงที่เลย นะครับมันยังเย็นไม่ได้ถึงที่ยังสังเคราะห์กันอยู่ ในขณะสังเคราะห์กันแต่ก็รวมกันแล้วล่ะแต่เป็นของเหลวจนสุดท้ายก็เป็นดินเป็นหินนี่แหละนะ เสร็จแล้วก็ความร้อนนั้นก็ต้องระเหยออกไปเพราะเขาต้องสังเคราะห์กับความเย็นอื่นอีกด้วยมันมีความร้อนเย็นในมหาจักรวาลก็ระเหยออกไปในมหาจักรวาลแล้วโลกก็เย็นลง นะตอนที่เป็นลาวาไม่มีชีวิตใดๆอยู่ได้ พอโลกเย็นลงปุ๊บเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเกิดเป็นพืชเป็นสัตว์ขึ้นมา แล้วพืชสัตว์มาจากไหนนี่มันประเด็นสำคัญ ก็ก่อนหน้านี้ไม่มีพืชไม่มีสัตว์ ก่อนหน้านี้ไม่มีพืชไม่มีสัตว์ แล้วพืชสัตว์มาจากไหนเพราะก่อนหน้านี้เป็นลาวาไม่มีใครอยู่ได้ตายหมด เอ้าเรามาจากไหนเนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ยสลอนสแลนกันเนี่ยนะ นั่ง <laughs> พี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ แล้วมายังไงคนเกิดมายังไง ไม่มีอะไรเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มี ทุกอย่างเกิดมาจากสิ่งที่มี ไม่มีอะไรเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มี ทุกอย่างต้องเกิดมาจากสิ่งที่มี ในจุดเริ่มต้นของการพัฒนานั้นมันจะเกิดเป็นพืชขึ้นมาก่อนแล้วมาเป็นสัตว์นะครับเป็นพีชนิยามก่อนแล้วค่อยเป็นจิตตนิยามมันเป็นลำดับอยู่ นะอันนี้เป็นสัจจะ เป็นสัจจะ ผมเคยไปดูผมเคยไปเดินรอบๆสระน้ำที่เขาทำฟุตบาทอยู่รอบๆสระน้ำ เราสังเกตเห็นว่าที่ใด นะ ที่ใดที่มันไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยแห้งไปหมดเนี่ยนะมันจะไม่มีแม้แต่พืชแต่สัตว์จะตายหมดเลย แต่ที่ใดที่มันชุ่มชื้นเนี่ยเราจะเห็นพืชขึ้นมาก่อน เราจะเห็นตะไคร่น้ำขึ้นมาก่อนจากนั้นค่อยมีสัตว์ตัวเล็กๆซ่อนอยู่ ตัวเล็กๆก็จะอาศัยอยู่ได้ นะครับมันจะมีพืชแล้วก็มีสัตว์ขึ้นมาก่อน อ่ะทีนี้เรามาดูว่าเวลาเขาสังเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วพืชเกิดมาได้อย่างไร ท่านเคยเห็น ขวดน้ำที่เขาปิดฝาซีลอย่างดีเลยปิดฝาแล้วก็หล่น อยู่ข้างทาง นะหลายวันเข้าหลายวันเข้าหลายวันเข้าอะไรจะเกิดอยู่ข้างในขวด ตะไคร่น้ำใช่ไหมจะเกิดอยู่ข้างในขวด นี่คือสัจจะนี่คือพัฒนาการของชีวิต ตะไคร่น้ำเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ เป็นพืช ใครเอาพันธุ์ตะไคร่น้ำไปใส่ในขวดหรือเปล่า ไม่ได้มีใครเอาไปใส่นะครับไม่ได้มีใครเอาไปใส่แต่มันเกิดเองใช่ไหม แล้วมันเกิดเองนะมันเกิดมาจากอะไรอ่ะ มันเกิดมาจากแสง มารวมกับน้ำแสงอาทิตย์มารวมกับน้ำที่อยู่ในขวดนะครับ มันมาสังเคราะห์กันรวมกันเห็นไหมครับเราจะเห็นปฏิกิริยาเคมี นะที่มันจะกลายเป็นชีวิตนะ ทางฟิสิกส์ทางเคมีปฏิกิริยาทางฟิสิกส์ แล้วก็พัฒนามันทางฟิสิกส์มันจะมีเคมีอยู่ในตัวทางฟิสิกส์ทางเคมีแล้วกลายเป็นชีวะ เคยได้ยินไหมฟิสิกส์เคมีชีวะ <laughs> เรียนเป็นวิชาที่ไม่อยากเรียนที่สุดใช่ไหมมึนหัวที่สุด <laughs> ฟิสิกส์เคมีชีวะ อันนี้แหละนะครับปฏิกิริยาทางฟิสิกส์มารวมกันเนี่ยมันนะฟิสิกส์รวมกันมันก็เป็นเคมีเป็นชีวะขึ้นมาฟิสิกส์นี่แหละการสังเคราะห์ของฟิสิกส์นั้นจะเกิดเคมีและเกิดชีวะขึ้น นะครับเกิดเป็นชีวิตขึ้น กลายเป็นพืชขึ้นมาแสงรวมกับน้ำสังเคราะห์ไปสังเคราะห์มากลายเป็นพีชนิยามกลายเป็นพืช พอนานเข้านานเข้าเชื่อไหมจะมีตัวเล็กๆขยับได้เกิดขึ้นมาเชื่อไหมเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะนานเข้านานเข้าแม้ไม่เปิดฝานะจะมีตัวเล็กๆขยับได้ นะครับนั่นแหละเป็นจิตตนิ